สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าให้ฟังในเรื่องของการเปิดการมองเห็นของเฟซบุ๊กเนาะค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งใดเฟซบุ๊กเขาถึงจะเปิดการมองเห็นให้คลิปของเรานี่มียอดวิวที่หลายขึ้นเนาะ บอกก่อนว่าบ่แม่นคนเก่งเด้อค่ะ ก็ได้สาระความรู้มาจากพี่ๆหลายคนที่เขาเฮ็ดคลิปสำเร็จมาก่อนเนาะ ไปศึกษาไปหาความรู้มาเนาะ คือว่าพี่มากนี่ก็ใช้ระบบของ AI เนาะค่ะ AI นี่สิตรวจสอบทุกรายละเอียด ทุกตัวอักษรเนาะค่ะ ทุกคำเว้าเนาะค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเข้าไปเบิ่งคลิปเพื่อนค่ะ เข้าไปเบิ่งคลิปเพื่อนให้จบ แล้วก็กดคอมเมนต์ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เด้อค่ะ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ก็คือว่าคอมเมนต์ดีๆอะค่ะ คอมเมนต์ดีๆให้เพื่อน กดไลก์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้เพื่อน เฟซบุ๊กเขาก็สิเห็นว่าเรามีตัวตนจริงเนาะ เขาสิแบบค้นหาว่า เออ เรานี่มีตัวตนจริงๆ สามารถที่จะอยู่นำเขาได้ สามารถที่จะค้นหาได้จั่งซี้นะค่ะ มันก็สิช่วยให้เรามีเพื่อนขึ้นมา มียอดวิวที่สูงขึ้น เขาสิช่วยดันเราเด้ค่ะ